ก็สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สาทาโร่หรือสาไพ่ยิปซีนะคะสำหรับคลิปนี้สาจะมาทำนายดวง ในส่วนของเรื่องการเงินเราจะมาดูกันนะ เพราะว่าในเดือนกันยายนนี้ผ่านมาครึ่งเดือนนะคะ เราจะมาเน้น เฉพาะในเรื่องของ การเงิน เราจะมาดูกันว่าเรื่องของการเงินในแต่คนเกิดแต่ละวันนะ ของคนเกิดวันทั้ง7จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาดูในภาพรวมเป็นภาพรวมนะคะ เป็นโดยรวมโดยกว้างอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ ดูอย่างมีสตินะ เดี๋ยวสาจะอธิษฐานแล้วก็หยิบไพ่แทนนะคะ คนที่เกิดวันทั้ง7นะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ คนเกิดวันอาทิตย์ครึ่งเดือนหลังนี้ นะคะ เรื่องของการเงินจะเป็นอย่างไรบ้าง ขอ3ใบค่ะ โอเค น่าจะใบนี้แหละ นะคะ คนเกิดวันอาทิตย์นะ ในส่วนของเรื่องการเงินนะ ไพ่ใบแรกคุณได้ ไพ่ The Hermit นะคะ ไพ่พระฤาษีขึ้นมาเลยนะคะ แสดงว่า มีไพ่พระฤาษีขึ้นมา แล้วก็ไพ่3ถ้วยนะคะ แล้วก็มีไพ่2ดาบ การเงินของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะ ไพ่พระฤาษีขึ้นเนี่ย พระฤาษีจะบอกว่าให้ประหยัดและก็มัธยัสถ์นะคะ หมายถึงว่าการเงินของคุณครึ่งเดือนหลังนี้นะคะ อาจจะมีเรื่องค่าใช้จ่าย ให้ระวังเรื่องค่าใช้จ่าย แล้วก็ให้พยายามประหยัดมัธยัสถ์นะคะ แล้วก็คุณก็จะประสบความสำเร็จนะ แล้วคุณก็จะมีความสุข คนที่จะประสบความสำเร็จในด้านการเงินนะคะ อาจจะมีเรื่องของการ สื่อสารการติดต่อออนไลน์สำหรับคนที่ทำค้าขายนะคะ ติดต่อทางไกลพวกนี้ ทำงานออนไลน์นะคะ จะทำให้ได้ผลดีแล้วก็มีเงินนะคะ อันนี้นะ มีเงินเข้ามาในส่วนของ คนที่เกิดวันอาทิตย์นะ การเงินช่วงแรกถ้าคุณประหยัดมัธยัสถ์นะคะ ประหยัดมัธยัสถ์แล้วก็รู้จักการใช้เงิน มีสติในการใช้เงินนะคะ คุณก็จะมีความสุขนะคะ ได้ไพ่3ถ้วยมา แล้วก็ หลักๆนะคะ แล้วก็ไพ่สองดาบขึ้นมา โอเคนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์นะคะ ก็ให้ระวังเรื่องการใช้จ่ายเงินนะคะ โอเคจบค่ะวันอาทิตย์ ต่อไปมาดูวันจันทร์ค่ะ วันจันทร์ขอ3ใบนะคะ คนที่เกิดวันจันทร์นะคะ ได้ไพ่2ถ้วยนะคะ ไพ่2ถ้วย ไพ่ Queen of Cups นะคะ แล้วก็ได้ไพ่3เหรียญ คนที่เกิดวันจันทร์ครึ่งเดือนหลังนี้ดีนะคะ คุณจะมีคนช่วยเหลือในเรื่องของการเงินนะคะ ต่อให้คุณเดือดร้อนจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือ ขออภัยนะคะ ต่อให้คุณเดือดร้อนจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือในเรื่องของการเงินนะ เดี๋ยวขออภัยขยับกล้องนิดนึง โอเค แล้วก็ คุณได้ไพ่1ถ้วยนะคะ ปกติคุณก็เป็นคนคิดเยอะ คิดมาก คิด ในเรื่องของการใช้เงินนะคะ แล้วก็คุณก็ไม่ใช้เงินตามใจตัวเอง แล้วก็คุณก็จะได้3เหรียญ สำหรับคนค้าขายนะคะ คนค้าขายจะมีกำไรนะ จะมีกำไรเข้ามานะ แสดงว่าในครึ่งเดือนหลังนี้การเงินคุณค่อนข้างจะดี มีคนเอา นำมาให้ อาจจะเป็นคนใกล้ตัวคุณ หรือสำหรับการค้าขายก็มีกำไรนะคะ มีเงินมีทองอยู่นะ คนที่เกิดวันจันทร์ มาดูคนเกิดวันอังคารค่ะ สำหรับคนเกิดวันอังคารนะคะ คนเกิดวันอังคารขอ3ใบค่ะ โอเค คนเกิดวันอังคารนะ ว้าว คุณได้ไพ่1เหรียญนะคะ คนเกิดวันอังคารขึ้นเดือนหลังนี้คุณได้โชค ได้ลาภ ได้เงินก้อนเข้ามานะคะ สิ่งที่คุณคาดหวังคุณได้เข้ามานะ เขาบอกว่าถ้าคุณได้เข้ามาแล้วให้คุณพยายามนิ่ง คุณอย่าใช้จ่ายเยอะ นิ่ง 4ดาบ ให้พยายามนิ่งๆนะคะ แล้วก็ เพราะว่าคุณจะมีโครงการหรือมีโปรเจกต์ในการทำงานค่อนข้างจะเยอะนะคะ ด้วยความที่ว่าคุณมีเงินเข้ามาเข้ามือนะคะ คุณมีเงินเข้ามือแล้วคุณก็อยากทำอ่ะ เห็นไหมคะ 1เหรียญ คุณก็อยากทำนู่นทำนี่ทำนั่น <laughs> นะคะ เยอะแยะเลย เห็นไหมคะ 7ถ้วยนะ แต่ว่าคุณโชคดีนะคะ ทางด้านการเงินของคุณเนาะ ถ้าคุณจะวางแผนวางโปรเจกต์อะไรนะคะ ก็ขอให้ ค่อยๆคิดค่อยๆทำ หรือจะใช้จ่ายอะไรก็ค่อยๆทำนะ คนเกิดวันอังคาร ก็ยินดีด้วยนะคะ คนเกิดวันพุธค่ะ พุธกลางวันนะ ขอดูพุธ2ครั้งนะคะ พุธกลางวันกับพุธกลางคืนนะ อันนี้เป็นคนเกิด พุธกลางวันค่ะ มาดูคนเกิดวันพุธกลางวัน วันพุธกลางวันนะคะ คุณได้ไพ่ King of Wands นะคะ คุณต้องต่อสู้อุปสรรค ต่อสู้เรื่องงานนะ จะหนักไปทางเรื่องงานนะ แต่อย่าลืมว่างานมันคือผลสำเร็จของเงิน นะคะ ฉะนั้นเห็นไหมคะ คุณได้ King of Wands ได้ 10 ไม้เท้า แสดงว่างานในครึ่งเดือนหลังนี้คุณค่อนข้างจะเยอะมากเลยนะคะ ชาวไอ้คนเกิดพุธกลางวันนะ เห็นไหมคะ King of Wands นะคะ แล้วก็ 10 ไม้เท้า คุณแบกรับภาระค่อนข้างจะเยอะ ถ้าพูดเรื่องเงิน หมายถึงว่าเงินคุณน่ะ อาจจะมีแค่นี้ แต่คุณมีภาระค่าใช้จ่ายเยอะนะคะ แล้วมีไพ่ Justice ขึ้นนะคะ คนเกิดวันพุธ นะคะ พุธกลางวันนะ Justice อ่ะอาจจะมีปัญหา มีการเกี่ยวกับเรื่องด้านกฎหมาย อาจจะมีคนมาทวงหนี้ มาทวงสิน หรือว่ามีปัญหาด้านการเซ็นสัญญา การค้ำประกันใดๆนะคะ ภาระคุณค่อนข้างจะเยอะนะคะ แต่ว่าคุณก็จะได้รับความยุติธรรมนะ ตรงนี้นะคะ คนเกิดพุธกลางวันนะ ต่อไปเรามาดูคนเกิดพุธกลางคืนค่ะ คนเกิดวันพุธกลางคืน มาดูการเงินของคุณอันนี้แหละ การเงินของคุณในครึ่งเดือนหลังนี้เป็นอย่างไรบ้าง อ๋อ โอเค อ่ะ คนเกิดวันพุธกลางคืนนะคะ คุณได้ไพ่5ดาบ 5ดาบเข้ามาแสดงว่า เรื่องการเงินของคุณ ค่อนข้างจะ ยุ่งเหยิงนะคะ ยุ่งเหยิง อาจจะถูกเอารัดเอาเปรียบ อาจจะ มีปัญหาเกิดขึ้นนะคะ ในเรื่องของทางด้านการเงินนะ 5ดาบ แล้วก็ Shadow Side มันเป็นผลจาก สิ่งที่เกิดขึ้นในอดีต แล้วมันส่งผลถึงปัจจุบันนะคะ อันนี้นะ หรือว่าเราอาจจะ มีปัญหาเรื่องหนี้สินที่เราเคยก่อในอดีต แล้วมันส่งผลถึงปัจจุบันณตอนนี้นะคะ ในเรื่องการเงินคุณก็เลยจะมีปัญหา ค่อนข้างจะเยอะ แล้วคุณเป็นคนคิดเยอะคิดมากนอนไม่หลับด้วยนะคะ แต่มีไพ่สรุปขึ้นไพ่สตริง คุณเป็นผู้หญิงเก่งคุณเก่ง <laughs> ขออภัย คุณเป็นผู้หญิงแกร่งเก่งนะคะ คุณเป็นผู้ชายที่แกร่งเก่งนะคะ ฉะนั้นคุณจะผ่านมันไปได้ แต่ต้องอาศัยความอดทนนะคะ อาศัยความอดทนอดกลั้นนะ อดทนเยอะๆนะคะ ต่อสู้กับปัญหานะคะ คุณเป็นคนเก่งอยู่แล้ว คุณจะผ่านมันไปได้ ต่อสู้กับปัญหา เดี๋ยวขอเปิดไพ่เพิ่มให้นะ ว่าถ้าคุณมีปัญหาการเงิน คุณจะผ่านไปได้ไหม ขออีกหนึ่งใบนะคะ โอเค 8 เหรียญ 8 เหรียญคุณจะผ่านไปได้นะคะ คุณต้องขยันแล้วก็คุณต้องลงมือทำนะ ไม่ใช่ขยันอยู่ในบนความเพ้อฝันนะ คุณต้องขยันแล้วก็ลงมือทำคุณถึงจะได้นะคะ แล้วคุณก็จะผ่านมันไปได้นะ ครึ่งเดือนหลังนี้นะคะ ขอให้อดทน อดทน อดกลั้นเยอะๆนะคะ คนเกิดวันพุธกลางคืนนะ ต่อไปเรามาดูคนเกิดวันพฤหัสค่ะ คนเกิดวันพฤหัสนะคะ วันพฤหัสบดีนะคะ มาดูเรื่องการเงินครึ่งเดือนหลังซิเป็นอย่างไรบ้าง ว้าว วันพฤหัสนะคะ คุณเป็นคนที่ มุ่งมั่นฟันฝ่ามากเลยนะ เรื่องการเงิน แล้วมันทำให้คุณปวดหัวมาก ปวดหัวแล้วก็นอนไม่หลับแล้วก็เครียดนะคะ ก็คือเรื่องการเงินเนี่ย คุณพยายามที่จะ ต่อสู้ฟันฝ่าให้มันผ่านไปได้นะคะ แต่มีไพ่ The High Priestess ขึ้นมา ไพ่นี้ขึ้นมาเขาบอกว่าคุณจะสามารถฟื้นคืนชีพนะ ฟื้นคืนชีพได้หมายถึงว่า สิ่งที่คุณทำมาก่อนหน้านี้ ถ้าคุณขยัน คุณอดออม คุณก็จะพลิกฟื้นกลับคืนมาได้นะคะ นี่คือสิ่งที่ไพ่บอกว่าครึ่งเดือนหลังนี้คุณสามารถที่จะ คุณก็อย่าเพิ่งคิดเยอะคิดมาก เพราะว่าสิ่งที่คุณทำมาแล้วมันจะตอบโจทย์ของคุณว่า คุณจะผ่านมันไปได้นะคะ คนพฤหัสก็ขอให้ ค่อยๆคิดค่อยๆทำแล้วก็พยายามนะคะ แล้วคุณก็จะผ่านมันไปได้ ต่อไปมาดูคนเกิดวันศุกร์ค่ะ วันศุกร์ วันศุกร์ขอ3ใบนะคะ ว้าว คนเกิดวันศุกร์ <coughs> คนเกิดวันศุกร์นะคะ คุณได้ 9เหรียญ 9เหรียญในคนที่เกิดวันศุกร์นะ 9เหรียญแสดงว่าคุณมีเงิน คุณจะมีเงินเข้ามา มีเงินเข้ามือนะคะ และคุณก็ เป็นคนที่ เข้มแข็ง เป็นคนที่เก่งนะคะ แล้วก็ได้ไพ่ชาริออตนะคะ ถ้าเงินคุณจะได้ คุณได้จากการเดินทางนะ อ๋อ Knight of Swords ขออภัย คุณได้จากการเดินทางนะ การต่อสู้ฟันฝ่าอุปสรรคทุกอย่างที่คุณจะได้เรื่องเงินนะ คุณได้จาก อาจจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือคุณนะคะ คนคนนั้นอาจจะเป็นคนที่อายุมากกว่า และเป็นคนในเครื่องแบบ หรืออาจจะได้จากชาวต่างชาติก็ได้ นะ ไพ่ที่ขึ้นมานะ จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือเรื่องการเงิน แล้วคุณถึงจะผ่านมันไปได้นะคะ คนเกิดวันศุกร์นะ การเงินของคุณก็ถึงจะหนัก ไม่หนักมากแต่ ดีตรงที่มีคนช่วยนะคะ ต่อไปนะคะ เรามาดูคนเกิดวันเสาร์ค่ะ วันสุดท้ายแล้ว เรามาดูเรื่องการเงินของคนเกิดวันเสาร์กัน คนเกิดวันเสาร์ มาดูเรื่องการเงินซะหน่อย คนเกิดวันเสาร์นะคะ โอ้โห วันเสาร์ได้ไพ่ The Sun มาเลยค่ะ ไพ่ The Sun เป็นไพ่เริ่มต้น ไพ่แห่งโชคแห่งลาภนะคะ แล้วก็มี Six of Cups นะคะ แล้วก็มี Page of Wands แสดงว่าคนเกิดวันเสาร์นะคะ คุณนะคะ มีการเริ่มต้นที่ดี มีการเงินที่ดีเข้ามานะคะ หรืออาจจะมีโชคมีลาภนะคะ ถ้าเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็จะได้ แล้วก็มีคนช่วยเหลือ 6ถ้วย ถ้าคุณมีปัญหาเรื่องเงินนะคะ คุณจะสามารถพลิกฟื้นกลับ คืนมาเริ่มต้นใหม่ได้ โดย คนเก่าๆ คนเดิมๆ จะกลับเข้ามาช่วยเหลือคุณ อาจจะเป็นเพื่อนเก่า คนรักเก่า นะคะ จะเข้ามาช่วยเหลือคุณ ทำให้คุณสามารถที่จะ ไปต่อได้นะ แล้วก็มีไพ่ Page of Wands นะคะ คนเกิดวันเสาร์นะ โอเค จบในเรื่องของการเงินนะคะ การทำนายดวงเราเน้นเฉพาะเรื่องของการเงิน ในส่วนของ คนเกิดวันทั้ง 7 นะคะ ก็ ขอให้ทุกท่านจงโชคดีและก็มีความสุขนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกท่าน รวยๆเฮงๆ แล้วก็ผ่านมันไป